คุณเคยได้ยินเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับร้อยเอ็ดไหม ไม่ใช่แค่เรื่องทุ่งกุลาร้องไห้ที่แห้งแล้ง แต่เป็นเรื่องที่ซ่อนอยู่ภายใต้แสงจันทร์ เรื่องของเสาไฟฟ้าต้นนั้น เสาที่ตั้งตระหง่านอยู่ริมทุ่งนา หลังเหตุการณ์ประหลาดที่หลายคนบอกว่าคือ UFO บินผ่าน คืนนั้นฟ้าสว่างวาบ เสียงหมาหอนระงมไปทั่ว เสียงวิทยุดับไปวูบหนึ่ง แล้วทุกอย่างก็กลับสู่ความเงียบ แต่เช้าวันต่อมา เสาไฟฟ้าต้นนั้นมันชำรุด มีรอยไหม้เป็นวงกว้าง ราวกับถูกอะไรบางอย่างเผาไหม้จากข้างใน ชาวบ้านต่างพากันหวาดกลัว เล่าลือกันไปต่างๆ นานา บ้างก็ว่าเป็นการลงโทษจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บ้างก็ว่าเป็นการเตือนภัยจากโลกอื่น แต่คุณรู้ไหม คนที่เห็นเหตุการณ์จริง ๆ กลับเงียบ เงียบราวกับถูกสะกด พวกเขาเห็นอะไร พวกเขาได้ยินอะไร ไม่มีใครกล้าปริปาก หลายปีผ่านไป เรื่องราวเริ่มจางหายไปจากความทรงจำ แต่เสาไฟฟ้าต้นนั้นมันยังคงตั้งอยู่ รอคอยใครสักคนที่จะกล้าเข้าไปสัมผัสร่องรอยไหม้ที่เย็นเยียบ อาจกำลังกระซิบเรื่องราวที่คุณไม่เคยคาดคิด บางทีจักรวาลอาจกำลังสื่อสารกับเราด้วยภาษาที่เรายังไม่เข้าใจ สิ่งที่มองเห็นอาจไม่ใช่สิ่งที่เป็น คุณว่าจริงไหม หรือว่าบางทีเสาไฟฟ้านั้นอาจไม่ใช่แค่เสาไฟฟ้า แต่มันคือประตู ประตูสู่สิ่งที่เราไม่ควรล่วงรู้ แล้วคุณล่ะ กล้าพอที่จะเดินเข้าไปใกล้เสาไฟฟ้านั้นไหม กล้าที่จะฟังเสียงกระซิบจากจักรวาลหรือไม่ เพราะบางครั้งความจริงที่ซ่อนอยู่อาจน่ากลัวกว่าที่คุณเคยจินตนาการ